วิทยาแบบใหม่กันบ้าง เป็นจิตวิทยาที่คนฉลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ชนะมือที่สามแบบไม่ต้องออกแรงครับ สิ่งที่คนฉลาดเขาทำเขาวางตัวให้น่าค้นหาครับ หมายความว่าไม่ทำตัวให้อีกฝ่ายคาดเดาได้ครับ หลายคนเนี่ยถามแต่คำเดิมๆ พูดแต่คำเดิมๆ กินข้าวยังตื่นยังไปไหนทำอะไรไปที่ไหนไปยังไง วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคบกันสิบปีแต่เหมือนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแค่ปีเดียวซ้ำกันสิบรอบครับ เพราะคุณทำให้เขาคาดเดาได้ครับ สองจุดสอง ครับ ไม่ตามจิกครับ ใครก็ตามแต่ที่ไม่ตามจิกแฟน แฟนจะกลัวว่าคุณจะมีคนอื่นหรือเปล่า ทำไมไม่สนใจเขา แต่ใครก็ตามแต่ที่ตามจิกแฟน แฟนจะรู้สึกว่าคุณไม่มีใครเอา แล้วเป็นของเหลือที่เขารู้สึกว่ายังมีคนอื่นที่ดีกว่าคุณหรือเปล่า เพราะคุณวางตัวไม่เป็น ถ้าคุณทำตัวให้น่าค้นหา เขาจะกลัวคนอื่นมาแย่งคุณครับ และเขาจะไล่ล่าคุณครับ คนฉลาดเขาไม่ได้เดินเกมด้วยการลงไปสู้รบปรบมือกับใครทั้งสิ้น แต่คนฉลาดวางเกมให้เขาทั้งสองคนไปเคลียร์กันเองไปจัดการกันเอง แต่ตัวของเรามีหน้าที่เพิ่มมูลค่าให้แฟนยิ่งอยากได้มากขึ้นครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ